ที่ผมไปในส่วนของงาน Open House ของจุฬาแล้วผมไปมีงานของเนติวิทย์จัดงานเรื่องของสภาจำลอง มีงานเสวนา ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ก็ไปเพราะว่ามันน่าสนใจดีแค่นั้นเลย คือเราพูดถึงเรื่องพลเอกประยุทธ์เราพูดถึงเรื่องของการรัฐประหารเป็นปกติในรั้วโรงเรียน พูดในแง่ขบขัน ในแง่มันเป็นเรื่องตลก แต่เราไม่รู้ว่ามันกระทบกับชีวิตเราไง พอเราไปในงานวันนั้นก็พบว่าเราไม่รู้อะไรเลย <laughs> ไม่รู้ยันเอ่อคนนี้คือใคร นายกคนนี้คือใคร พอได้มาเรียนรู้ได้มาทำกิจกรรม ได้เรียนรู้ว่าคนคนนี้เขามีความสำคัญยังไง ประยุทธ์สร้างผลกระทบยังไงกับประเทศไทยเรา หรือแม้แต่ตัวของรัฐบาลรัฐธรรมนูญ หรือแม้แต่การเลือกตั้งที่จะมาถึง มันจะมีผลกระทบอย่างไรกับเราเออเลยทำให้ผมได้มารู้จักกลุ่มการศึกษาความเป็นไทย แล้วก็เริ่มเคลื่อนไหวแต่นั้นมาในประเด็นเรื่องของการศึกษา อย่าง ถ้าพูดก็คือการเดบิวต์แรกๆเลยก็คือเอ่อการไปเรียกร้องเรื่องของวันนั้นมันมีการเลือกตั้งชนกับการสอบ ที แคส อันนี้เป็นประเด็นสำคัญของประเทศในช่วงเวลานั้นเลยในช่วงปีเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กว่าๆอ่ะเลือกตั้ง หกสอง อ่ะปี หกสอง มีการพูดคุยกันเรื่องประเด็นนี้ก็มีการเรียกร้องหรือทำกิจกรรมต่างๆ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ทำกิจกรรมเหล่านั้นครับ
แล้วความฝันในวัยเด็กของพี่ขนุนนี่คืออะไรคะ
เอ่อความฝันคือ ถ้าพูดผมเป็นคนชอบทำอาหาร ปกติก็จะทำกับข้าวกินถ้าเครียดก็ทำกับข้าวเอ่อไม่มีอะไรทำก็ทำกับข้าว ถึงวันนี้ก็ยังทำกับข้าวอยู่เอ่อช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันก็ทำกับข้าวเอ่อก็เคยอยากเป็นเชฟจนกระทั่งได้มาเคลื่อนไหวได้มาทำอะไรอย่างทุกวันนี้ก็เลยความฝันค่อนข้างที่จะเลือนลางเรื่องการเป็นเชฟก็เลยกลายเป็น อยากเป็นอาจารย์ อยากเป็นเรื่องของนักวิชาการ แต่ตอนนี้ก็ทำกับข้าวอยู่ใครอยากลองก็บอกได้ครับ
เรามาพูดคุยกับน้องปูนกันดีกว่าค่ะว่า ทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาอยู่ใน
ตอนช่วงเที่ยงๆผมก็สั่งร้านอาหารมาแล้วก็มานั่งกินข้าวหน้าบ้าน ก็เขารู้อยู่แล้วว่าแบบผมอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะแล้วเสร็จแล้วก็ที่บ้านก็เดินไปเคาะกระจกว่าอ่ะไปพร้อมแล้วกินข้าวเสร็จแล้วพร้อมไปแล้วคือคือตอนนั้นก็กลัวแต่แน่ๆก็คือทุกคนรู้ว่าเรากำลังถูกโดนอะไรเรากำลังถูกกระทำอะไรมันมันก็ดูตลกดีนะแบบเออเราพร้อมแล้วไปแล้วอ่ะไปเราก็ไปตอนแรกก็ไปตชดกันเออตรงคลองเลยนะคลองหกใช่ไหมเออแล้วก็ไปกันแล้วก็มีคนต่อไปตามไปว่าคนเนี้ย <laughs> เออคือคือมันตลกนะเธอเราพูดตอนนี้แต่เธอตอนนั้นโคตรกลัวเลยมันมันคือความกลัวอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าเราต้องโดนอะไร เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเพราะนั้นเป็น คดีแรกของเราแล้วคดีแรกเปิดมาหมายจับเลย เอ่อเป็นหมายจับสองใบใบแรกก็ของสนลุเอ่อปทุมวันมั้งแล้วก็ใบที่สองของลุมพินีเพราะมีการชุมนุมก็คือหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาที่มีการชุมนุมไปหน้าทำเนียบอ่าแล้วเสร็จแล้วก็มาชุมนุมกันที่หลังจากโดนสลายกันแล้วก็มาชุมนุมกันที่หน้าราชประสงค์แล้ววันต่อมาวันที่ สิบหก ก็คือมาชุมนุมกันหน้าแยกปทุมวันที่มีการสลายเป็นครั้งแรกแบบเป็นจริงเป็นจัง ก็กลัวแต่ถ้าครั้งที่สองอ่ะเราก็ เริ่มช่ำชองแล้วโดนคดีเยอะ อ่าโดนมาเรื่อยๆอ่าส่วนใหญ่จะเป็นพรกฉุกเฉินอ่ะคดีแรกของเราก็คือพรกชุมนุมคดีสองก็แบบพรกฉุกเฉินร้ายแรงสองใบคดีสามก็เรื่อยมาอ่ะยังไม่โดนเพิ่มจนกระทั่ง มีวันหนึ่งก็คือถ้าจำไม่ผิดประมาณวันที่สิบเจ็ดหรือสิบห้านี่แหละที่ชุมนุมกันที่หน้ารัฐสภาที่ไอรอไปยื่นตัวของรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เอ่อวันนั้นมีการสลายการชุมนุมที่รุนแรงเป็นอย่างมากมีการใช้แก๊สน้ำตาผมก็อยู่กับพี่ไมค์อีก <laughs> อยู่กันทุกเหตุการณ์ มีการใช้แก๊สน้ำตา มีการมีของผู้ใช้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคนเสื้อเหลืองเป็นกลุ่มที่เห็นต่าง อันนั้นเขาก็ใช้ความรุนแรงเช่นการมีปืนวันนั้นผมเห็นกับตาเลยมีแบบลุงคนหนึ่งเขาวิ่งเข้าไปตรงกลางสามแยกกลางสี่แยกเกียรติกายแต่วิ่งกลับมาหัวแตก เพราะโดนก้อนหินจากฝั่งใส่เสื้อเหลืองแล้วก็มีการยิงกระสุนเอ่อไอ้น้ำ ใส่ผู้ชุมนุม เอ่อวันนั้นก็มีความโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมากวันต่อมาพี่อานนท์ก็มีการนัดชุมนุมที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการสาดสีเราก็ไปแล้วก็ด้วยความโกรธในช่วงเวลานั้นก็พูดออกไปถึงปัญหาการเมืองไทยในเรื่องของการไม่สามารถเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตย ปัญหาที่คาราคาซัง ถึงทุกวันนี้เรื่องของเอ่อการจำกัดอำนาจบางอย่างเอาไว้ภายใต้รัฐธรรมนูญที่มันแอบสูทในปัจจุบันเราก็รู้กันดีว่ามันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันไม่ได้เป็นตามคำสวยสวยหรูทุกอย่างอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไม่ใช่เอ่อมันมีอะไรที่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญจึงทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นอ่าเราก็พูดไปแล้วก็วันต่อมาประยุทธ์ประกาศใช้กฎหมายทุกมาตราอ่าโดนเลยจ้าหนึ่งหนึ่งสอง <laughs> เป็นเซตแรกๆแต่ที่ทำให้ติดคุกครั้งแรกก็คือ การประกันตัวในปีหกสี่แล้ว ช่วงเดือนพฤพฤษภพค พฤษภาคมเดือนพฤษภาคมไปศาลไปตามกระบวนการทุกปกติหมดเลย วันนั้นมีนัดฟังของศาลอีกศาลหนึ่งแล้วศาลของอาญากรุงเทพใต้บอกว่าคุณต้องมาวันนี้นะไม่มาไม่ได้อ่ะก็เรียกไม่ได้ผมว่าไปจากเนี่ยของศูนย์ราชการอาคาร A ดิ่งไปเลยไปอาญากรุงเทพใต้ไปเสร็จเขาบอกว่าเอ่อคือเป็นแบบ conference เอ่อตอนนั้นอยู่ห้องเวรชี้ผู้พิพากษาก็บอกว่าเอ่อ ไม่ประกันนะแล้วก็ยิ้มแย่ๆ <laughs> คือแบบผมก็แบบ ฮะ แล้วก็ทุกอย่างแบบเกิดขึ้นไปมากผมก็รีบเขียนจดหมายไอ้ที่มันอยากเรียกจดหมายเลยคือตอนนั้นแบบมีอะไรเขียนได้เขียนไปหมดเพราะว่าตอนนั้นตำรวจแบบอยู่ข้างหลังเลยบอกว่าเออไปไปเข้าห้องนู้นกันนะผมว่าเชี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยสักอย่างเลยไม่ได้บอกใครไม่ได้พูดอะไรกับใครผมแค่บอกทุกคนว่าเอ้ยเดี๋ยวก็ได้ออกมาไม่มีอะไรหรอกเออผมก็ก็หวังว่าครั้งที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกนะ ก็คงประมาณนี้ก็คือมันน่ากลัวการที่เข้าไปมันมีประสบการณ์หลายๆอย่างแล้วก็ได้เดินผ่านพี่ไหม แต่ก็ไม่ได้พูดคุยกันแบบเดินผ่านเพราะตอนนั้นผมเป็นวันผมออกพี่ไมค์ก็ออกน่าจะไกลกว่านั้นไม่กี่วันใช่ประมาณนี้ก็คือมันน่ากลัวในช่วงเวลาแรกแต่พอเราเรียนรู้มันคือเราต้องปรับตัวถ้าเรากลัวอยู่อย่างนั้นน่ะเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ทำอะไรต่อ แกบอกว่าให้ดูแลพยายามรู้จักคนอื่นอะไรอย่างนี้ด้วยเออแต่เธอพูดอันหนึ่งอ่ะที่ตาตึงใจถึงทุกวันนี้ เออต้องถามพี่ไม้ด้วย มันมีเมนูหนึ่งไม่ใช่เมนูหนึ่งสามเมนูเออมันมีเป็นคะน้าทั้งหมดเลยอ่าผมแยกไม่ออกนะระหว่างเอ่ออันแรกเขาบอกว่าเป็นพะโล้ เสือกใส่คะน้าที่มีอะไรไม่รู้ดำๆอยู่อันที่สองเอ่อผัดผักที่มีแต่คะน้า <laughs> กับอันที่สาม ต้มจืด ที่มีคะน้าที่ไม่ค่อยต่างจากผัดผักเพราะผัดผักมันเปรี้ยวกว่ากับต้มจืดที่จืดกว่าผมก็เลยแบบ เมนูเชี่ยอะไรวะเนี่ยตอนเขาไปอยู่ผมว่าตอนแรกก็กินเข้าไปครับ โอเค ผมก็หันไปคุยกับพี่เอมมี่เออพี่เอมมี่อดข้าวไปไหม <laughs> คือตอนนั้นมันมีเรื่องของการพยายามแบบเรื่องของการประท้วงอะไรเอออย่างตอนนั้นพี่กวิน ตอนนั้นพี่ไม้ ไอพี่ไม้ไม่ได้อดข้าวแต่ตอนนั้นมีพี่กวินเออก็คุยกันคือมันไม่ได้บอกว่ามันเป็นเวในการในนี่นะมันคือทางหนึ่งในการต่อสู้เพื่อแสดงออกในความคิดของเราว่าเราไม่ถูกต้องการที่เรามาอยู่ตรงนี้ผมแต่แต่ไอเรื่องกับข้าวผมเกาละเกาไม่ใช่เกาเหลาเกาหัวจริงว่าผมกินอะไรอยู่คือข้าวถ้าถ้าแต่อันหนึ่งอ่ะที่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราจำทัศนะข้าวในคุกว่ามันต้องเป็นข้าวแดงข้าวแบบแย่ๆคือตอนนี้มันก็เปลี่ยนไประดับหนึ่งเลยนะเออมันกินได้แต่แค่กับข้าวมันกินไม่ได้ <laughs> แต่เออพวกยังมีอย่างน้อยก็มีคนซื้อให้ครอบครัวหรือยังซื้อไข่ต้มซื้อไก่ไก่ทอดน้ำผึ้งอะไรเงี้ยแล้วก็ข้าวคือแต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือ เอ่อ สร้างคอนแทคสร้างพยายามคุยกับคนที่อยู่เพื่อนร่วมห้องขังอะไรอย่างนี้ว่าอ่าเป็นไงมั่งอะไรยังไงกับอีกการหนึ่งก็คือเอ่อเราไม่ได้เป็นคนขี้งกเราไม่จำเป็นต้องงกทุกอย่างเอาไว้ในตัวคนเดียวเพราะเรารู้ว่ายังไงเราก็ได้กินยังไงเราแบ่งปันให้คนรู้จักได้คือในคุกมันมีคนหลายหลายระดับอ่ะอย่างพี่ไม้ก็บอกว่ามีทั้งคนจนสุดเออรวยสุดไปถึงจนสุดมันจะมีเลเวลของแดนแต่ละแดนว่าอ่าแดนนี้เป็นคนรวยนะมันจะมีความ privilege แตกต่างกันเช่นอ่าแดนหนึ่งมีพัดลมเยอะกว่าไม่ต้องทำอะไรมีคนดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี อย่างที่เราอยู่กันหรือแดนสองแดนแรกรับ อ่าแต่ส่วนใหญ่จะเข้าตรงนั้นก่อนแต่ต่อมาอ่ะการดูแลจัดการยังไงอ่ะพอเรารู้จักคนการสร้างความรู้จักคนก็คือเขาอาจจะบอกข้อมูลเราเช่น เอ่อวันนั้นผมไม่รู้หรอกคือตอนนั้นในผู้ผู้คุมจะเอาผมเข้าแดนสองให้ได้เลยไม่กักโรคไม่อะไรทั้งสิ้นเอ่อแต่อยู่ดีๆผู้เอ่อผู้ต้องขังประมาณเขาแดนเจ็ดอ่าแดนผู้ช่วยเขามาเดินมาบอกมาแบบสะกิดหลังแล้วพูดว่าแอมมี่อยู่ข้างบนนะ ผมก็เลยบอกว่าเออผมป่วยเป็นโควิดครับ <laughs> เพราะอาจจะเป็นโควิดคือผมก็คือผมก็กึ่งกึ่งกวนตีนในของพยาบาลในคุก เราต้องบอกก่อนนะในคุกก็ไม่ได้มีพยาบาลจริงๆหรอกเป็นแค่คนดูแลกันเองเอ่อกวนตีนประมาณว่าเขาถามว่าเป็นมีความเสี่ยงเป็นโควิดหรือเปล่าไปแดนสองไหมได้ไม่ต้องกักโรคไม่ต้องเสียเวลาเออแล้วผมก็บอกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันพี่ของพี่ที่รู้จักเขาบอกว่าเขามีคนรู้จักไปติดโควิดกับพี่ที่รู้จักอีกคนนึงผมพูดแบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะจนกระทั่งไอ้คนที่เขาบอกว่าพี่แอมมี่อยู่ข้างบนก็คือคนรู้จักเออผมก็เลยบอกว่าโอเคผมอาจจะป่วย คือมันเป็นยุทธวิธีหนึ่งเราไม่ต้องเป็นคนตรงไปตรงมาก็ได้บางทีอะปกติผมเป็นคนซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาแต่พอไปอยู่ตรงตรงนั้นอะเราอาจจะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือใช้อะไรบางอย่างเพื่อเพื่อให้เราได้ประโยชน์ตรงนั้นถ้าผมไม่ได้เจอพี่แอมมี่คือตอนนั้นวันนั้นผมเข้าไปตัวเปล่าเลยแบบผมไม่คิดว่าจะติดอ่ะเข้าไปปั๊บตัวเปล่าไม่มีอะไรไม่มียาไม่มียาสีฟันไม่ได้กินข้าวเข้าไปปั๊บคือพอไปเจอพี่แอมมี่พี่แอมมี่ยื่นยาสีฟันแปรงสีฟัน ผ้าแล้วก็ขนมเล็กๆน้อยๆผมจำได้ไอ้ทิวลี่อันนั้นแหละเป็นของที่ประทังชีวิตในคืนนั้นไปได้คือตอนนั้นแบบไม่มีอะไรเลยตอนขึ้นไปตรงแดนกักโรคของโควิดแต่ถ้าหลังจากนั้นคือผมอยู่เป็นอยู่สั้นไม่ได้มีอะไรมากก็คืออยู่แล้วก็พูดคุยว่าระบบระเบียบคือผมก็คิดมาแล้วอาจจะไม่ได้ออกนานผมก็เลยมีการคุยว่ามันจะมีคนหนึ่งที่เขามากักโรคเหมือนกันเขาเป็นคนในแดนเจ็ดแดนเจ็ดเขาจะรู้ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะเขาเป็นผู้ช่วยผู้คุมอ่าเช่นอ่าต้องอยู่ยังไงอย่างวันนั้นผมก็ถามว่าอ้าวแล้วเราต้องอาบน้ำไงเขาก็ชี้ไปให้ให้ผมเรียกผมไปชี้ว่าเอ้ยตรงนั้นอาบน้ำตรงนั้นนะ
ข ขนุนอย่าเล่าละเอียดนะ ถ้าเล่าละเอียดเดี๋ยวเข้าไปรอบนี้อยู่ลำบากนะ
<laughs> เออก็ประมาณนี้ก็คือคือมันจะมีเรื่องของอ่าการอยู่ว่าเขาบอกว่าอ่าอาบน้ำตรงนี้ผมก็เห็นไปว่ามันเป็นแค่ไอ้แท่งปูนใช่ไหมแล้วก็มีแบบนั่นแหละที่พี่ลุกเจอก็คือเรื่องของขี้นกอะไรพวกนั้นมันก็มีอยู่ใช่ไหมตอนพี่ไม้ไปอยู่ก็มีนะแต่เรื่องความไม่สะอาดอ่าแล้วก็อาบน้ำได้ต้องกี่ขันนะ
คือคือคือตอนเราตอนเราไปแรกๆเนี่ยเนาะเราก็ถูกเราก็ถูกเอ่อฟิกเหมือนนักโทษทั่วไปปกติเลยนะฮะเอ่อก็เขาก็ให้เราแก้ผ้าอาบน้ำเนาะไม่เกินของของผมมันมันไม่ได้ตักขัน แต่ของผมเขาเปิดเป็นท่อ พี วี ซี แล้วก็คือเจ้าที่เป็นคนเปิด เปิดเสร็จฟูแล้วปิด แล้วก็เจ้าที่ก็จะบอกเลยฟอกสบู่อ่ะพอแล้วก็ต้องรีบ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 แล้วก็เปิดฟูแล้วก็ปิดสระผมเนี่ยแล้วก็เปิดฟูเสร็จปุ๊บเช็ดตัวมาอย่างงี้คือคือมันเป็นมันเป็นเหมือนแบบ การเข้าไปอยู่ในเรากลายเป็น robot ที่เราจะต้องถูกคำสั่งปังปังปังแบบนี้แบบนี้ ถ้ามึงไม่ทำมึงกลายเป็นแกะดำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะขนุนเล่าต่อ
ใช่ก็ประมาณเนี้ยที่เขาเล่าก็ชี้ชี้ให้ดูเลยผมก็เห็นแบบฮะ <laughs> คือเราเราเอาพูดตรงๆก็คือเป็นคนชนชั้นกลางอยู่ในเมืองไม่ได้รู้สึกรู้สากับการที่ไปอยู่ในความเป็นอยู่แบบนั้นซึ่งการเข้าไปอยู่ก็แบบเปิดโลกเป็นอย่างมากทั้งเรื่องของการกินความเป็นอยู่แต่แต่เป็นห่วงสุดก็คือเออท้ายที่สุดแล้วคุกคือสถานที่ที่เปลี่ยนแปลงคนแต่กลายเป็นว่าคุกไทยคือที่ที่บ่มเพาะคนมันไม่ได้สร้างคนให้เป็นคนที่ออกไปทำงานได้แต่เป็นการแบบหนึ่งเอ่อทำให้คนเป็นแบบบ่มเพาะคนในนั้นสองทำให้เป็นแรงงานดีๆในคุกมันก็มีการใช้งานนักโทษที่อยู่แดนล่างๆที่เขาไม่มีเงินไม่มีอะไรก็ต้องทำงานแลกเงินมันก็มีปัญหาตรงนี้อยู่แต่ก็หวังไว้หวังไว้ว่าอาจจะไม่ได้เข้าหวังว่าจะไม่ได้ใช้ยุทธวิธีเหล่านี้ในการเข้าไปอีกรอบ
ใช้ใช้ ใช้ใช้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเพราะว่าเขารู้แล้วเมื่อกี้เล่าหมดแล้วใช้ไม่ได้แล้ว
เออ ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมเออแดงจากโลก
เอ่อตอนนี้ยังมีอยู่